สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ เอาคลิปนี้เก่ามาเชียร์ก็จะขอเปิดตัวครับผม ครับพอที่เพิ่นให้แนวทาง ถือว่าเด็ดคือกันครับพี่น้องเนาะหลังจากที่ได้ พูดคุยกับพออ่านอกรอบเด้อครับผมก่อนที่จะมาอัดคลิปครับผมครับ เลขพ่อนี่จะแยกบนแยกล่างชัดเจนครับพี่น้องเนาะครับผม ครับ ให้ใช้ยาเพิ่นว่าเป็นอ่า คนนอนนาเด้อครับพี่น้องเนาะครับเลขของคนนอนนาครับผมครับ สำหรับแนวทางตัวเลขในงวดนี้ครับผมครับลองไปพิจารณาเบิ่งไปนำกันครับพี่น้องเนาะเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับผม ครับนี่ครับถือว่าเป็นเซียนรุ่นใหญ่อีกท่านหนึ่งครับผมครับ เพราะว่า บ่บ่แม่นว่าแต่เพิ่นอ่า คำนวณ อันซื้อเองคำนวณเองเด้อครับผมครับในละแวกนั้นเพิ่นก็ มาขอเลขนำครับพี่น้องเนาะเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ได้โชคได้ลาภไปนำกันครับผมครับพอก็เลยอยากจะมาแบ่งปันทางช่องครับผมเก่ามาแชร์ก็ อาจจะมานำเสนอให้พี่น้องที่เบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงซ่อมเบิ่งพอ จักงวดก่อนก็ได้ครับผมครับหรือว่าพี่น้อง มักหรือว่าชอบถูกใจกับเลขที่เพิ่นจับคู่ให้ก็ พิจารณาเบิ่งเอาครับผม เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพอหรือว่าคนนอนนานี่แหละครับผม เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพอครับผม ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์แน่เด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังเลขพอกันเลยครับ พ่อครับ เก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อครับผม
ฮัลโหล สวัสดีสวัสดีโชคดีโชคดี
ครับพ่อ ครับ ขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมที่อ่ามาแบ่งปันแนวทางให้กับทางเก่ามาเชียร์และกับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมครับ
เออ
เมื่อกี้เก่ามาเชียร์ว่าให้เป็น อ่าพอว่าคนคนนอนนาครับผม
เออเออเออเอาเอาเอาเออเออ
ครับฉายาครับผม ขอตั้งฉายาพอเป็นคนนอนนาครับผม ครับ
อัน แต่ว่างั้นมีมีเวลาหลายบ่สิอธิบายให้ฟัง
อืม ส่วนเวลาเนี่ยมันมันต้องกระชับจักหน่อยไหมพ่อ
เออ
ครับประมาณ มันต้องกระชับจักหน่อย ครับผม
จักจักสิบกว่านาทีนี่ติ
ครับสิบนาทีครับผมสิบนาที
เออเออเออ
ครับพ่อ
เอาเอาเอาสิเว้าละลัดเลยเนาะ
ครับผม
เว้าเว้าประวัติมา
ครับ
เคยเคยรู้จักอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดบ่
รู้จักครับพ่อเพราะว่า พอไพบูลย์เพิ่นอยู่ทางนั้นอยู่
ที่พอไผบุญท่านนี่ติ
ครับ แม่นครับผม
อืมอันอัน สมัยนั่นเนาะสมัยนั้นสมัยเลขเจ็ดตัวเด้
ครับพ่อ
นำเชี่ยเฮ็ดเป็นเก่าไม่เชี่ยเฮ็ดเป็นบ่เลขอันประจำวันเฮ็ดเจ็ดตัวเขียนเจ็ดตัวเจ็ดตัวบนราง
บ่เคยเห็นเลยพ่อ
ที่
ครับ
คันอำเภอเกษตรกันเห็นเห็นมันมันจับกันได้เลยสิบสองคูเนาะ
ครับ
เลขประจำวันเนี่ยเนาะเขียนเจ็ดโตเราเขียนลงมาเจ็ดโตได้เจ็ดโตทั้งสามถึงสามถึงนี่เป็นหลักสิบ
ครับ
สี่สี่โตรางเป็นหลักหน่วยจับเข้าไปเป็นสีมีสิบสองคูเขาก็ซื้อได้สมัยนั้น
โอ
เขาก็ซื้อเลย
้ ครับ
สมัยเลขเจ็ดโตเลย
วิ่นกันอยู่ในหันติพ่อ
เออจับกันอยู่หันล่ะถ้ากันออกวันจันทร์ก็จับวันจันทร์ออกวันอาทิตย์ก็จับวันอาทิตย์ไปเนี่ย
ครับ
แต่เขาเขียนเนี่ยวันประจำวันหนึ่งสองสามเจ็ดห้าเจ็ดโตนวะ
ครับผม
เออแล้วก็ไม่เจ็ดแล้วก็แปดเก้าสิให้ได้เจ็ดโตลงมาไต่อีกเอาขีด <coughs> ขีดสามโตทางเทิงสามโต
สามตัว
ทางใต้มีเจ็ดสี่โต
ครับ
มันหลักสิบหลักหน่วยทางเทิงหลักสิบหลังทางล่างหลักหน่วยกันเห็นมูนี่เขาก็ซื้อได้สมัยนั้น
โอ้ เอาตะกี้พ่ออยู่พุ่นบ่ครับ
เอออยู่อยู่อำเภอปทุมรัฐ
อ๋อ ครับผมอยู่ใกล้กันบ่ครับ
มามามาเอาเมียอยู่สารคาม
อ๋อครับผม
อำเภอยัง
แต่ว่าอันสูตรนั้นยังยังใช้บ่พ่อ
ตัวนั้นมันผิดมากเศร้าเลยเลิกเลย
อ๋อ ตะกี้นี่
พอไม่ เออตอนที่ไม่เรียกดับ
ครับ <chuckles> ครับ
สมัยสมัยอาจารย์วิไลวิไลโยอุดรจำได้บ่
โอ้บ่บ่รู้เรื่องเลยครับพ่อ
ปล่อย <laughs>
<chuckles>
ในท่าเพิ่นเลย
ครับ
ถ้ามันมันเลขเพิ่นไหนมาชนเลขดับนะดับจับคูเด้
โอ้ ดับคู่
ถ้าเอาพันละร้อยบ่ออกอีหลีแต่ว่ามันมาผิดเลิกเลย
ครับ <chuckles> ครับผม
เลขดับ
ครับ
เลขดับจับคู
โอ้ ประวัติพ่อก็
มันวันนี้เอาเอาเลขเขาซะเนาะมันมันสินั่นมันสิแต่ว่าอยากว่าให้ฟังหลายดอกเพราะว่าต้องเว้าดอกคือเรียกมันออกไปแล้ว
ครับผม
อยากเล่าให้ฟังไงสิ
ครับ
ลางเป็นลางบนเป็นบนเด้อ
ครับพ่อ
แม่นแม่นมันสิมาออกบนสิมาออกลางอะตามมันต้องไปเป็นบนตัวหนึ่งนะ
ครับผม
ลางสิไปออกบนก็ตามมันต้องมาเป็นลางอยู่ตัวหนึ่งนะ
ครับพ่อ
คือง่ายๆคือเรียกมาแต่ไสก็ตามต้องให้มีสามตัวนี่ติดบน
ครับ
ทีมดังมาแต่ไสก็ตามต้องให้มีสี่ตัวนี่ติดเรียกลาง
อืม
ตามตามผ่านมาเด้นี่
ครับผม
ปีผ่านมาเนี่ยปีนี้มันก็มาเข้านี่นี่งวดที่สามวะ
แม่นครับผมนี่งวดที่สาม
อืม
เอาลองเบิ่งดูพ่อบาดนี้ สิบหกกพครับ
เออเอา
เลขติดบนครับผม
ติดบนแปดสามเจ็ด
แปด สาม เจ็ด ครับผม
ล่าง สอง
สอง
สาม
สาม
สี่ห้า
สี่ห้า
แต่มันส้นสองกับสามบ่ สองกับสามมันส้นกันเลขบนกับเลขล่างนี่
เดี๋ยวแล้วพอบนนี่มีตัวใดแน่ก็ แปด
สาม แปดสอง
อ๋อ
บนสามแปดสอง
สามแปด
ว่างั้นคนที่ว่าพี่จุติว่าตัวตัวมันออกมาแล้วแม่นบ่
เมื่อหัน
สามแปดสอง
ครับผมเมื่อหันพอมีบอกเจ็ดนี่แหละ
เออ
สามแปด
งวดงวด งวดงวดมันออกผ่านมาแล้วมันมีแปดสามเจ็ดเนาะ
อ๋อครับผม
เออเอองวดออกผ่านมาแล้วแปดสามเจ็ด
วันนี้ได้แปดอัดสามแปดสอง
สามแปดสอง มันมาส้นกันกับเลขลาง
ส่วนล่าง
เออเลยว่าระหว่างสองกับสามลางบนงวดเนี่ย
ครับ
คือมันเคยออกมาลักษณะนี้หลายแล้วก็ก็บ่ต้องเว้าดอกมันผ่านมาแล้วมันมันส้นกันก็เคยบอกคนอยู่ว่า ระวังบนลางนี่ว่าอยู่มันก็ออกอีหลี
ครับ
ออกบนออกลางเลย สองสามงวดมาก
อืมอันเด้อพ่อละแวกบ้านนี่รู้จักพ่อหมดเลยบ่ครับ คือว่ามาแต่ทางไกลอยู่
คน คนมาเอาสูงวดอยู่เด้อยู่บ้านเฮานี่
โอ้โหคือเขามาเชียร์เว้าอีหลี
อยู่อยู่รอยเงี้ยผู้เจ้ามือเขาขายเขาเขาก็ถามอยู่ย่ำย่ำพอไปนั่งหันเขาก็ถามอยู่
ครับ
ไปใช้เลขเอิ้น พอเลขติดตัวไหนตัวนั้นตัวนี้ เขาคือเขาเขาหาหลายหลายว่างั้นได้บอกเขาอยู่เลขลางโอ้ยอย่าไปซื้อสูมันบ่มี
อืม ครับ
ลางมันมีศูนย์หนึ่งสองสามว่างั้น
อืมเลขติดล่าง
บ่มีเออเลขติดลางมันบ่มีอันห้าเก้าเก้าห้าว่าซั่น
ครับ โอ้เลขติดบนติดล่างต้องมีให้เห็นทุกงวด
ปีปีปีผ่านมา ติดดีดีเลยก็มาเทียบแต่ว่าพอจับคูณบ่ถือบ่เข้า
อืม ครับผม
อืม สมพ่อว่าอยากไปเข้าอัน
ให้น้ำเชื่อ
นั่นเทียบไปประกอบเบิ่งบนล่าง
เมียนอยู่ครับผม ครับ
เออคือบนเป็นบนล่างเป็นล่างบ่ต้องเกี่ยวกันกันตัวใดมันซ้นกันยังเกี่ยวกันไว้นะ
ตอนนี้ชนสามกับสอง
ต้นสามกับสอง
มีแนวโน้มเนาะพ่อเนาะ
แม่น คือพอฟังอยู่แต่ยินว่าหกศูนย์ลางติ มันเป็นไปบ่ได้เลยเนาะตามผ่านมาได้เว้าเว้าผ่านมาได้เนี่ย
<laughs> ครับ
เว้าเว้าถึงปีกายมัน
ตอนนี้หกนี่จะเป็นตามีบ่พ่อ
เดี๋ยวนี้พอประกบไว้ บนล่าง หก หก
โอ้
สองกับห้าสอง
เดี๋ยวได้พ่อจับคู่กันบัดนี้ จับคู่
ห้าสองบน
ครับผม ห้าสอง
หกสองลาง
หกสองล่าง
เออแต่เฮากันบนกันล่างไว้นำล่ะแล้วก็เลขเลขเลขบ่มีบ่มีบ่ยืนหลักเด้อ
ครับผม ครับไปกลับด้วย
แต่ว่าลางนี่โดยมากกันออกออกมันจะเป็นออกออกท้ายหลาย
หลักหน่วย
เออออกเป็นหลักหน่วยหลายบนนี่ก็ออกเป็นหลักสิบหลาย
ครับ ฟังเอาเด้อครับพี่น้อง บนสิเป็นหลักสิบ
อืม
โดยส่วนมาก อ่าเลขล่างส่วนมากที่เพิ่นให้นี่จะเป็นหลักหน่วยหลายกว่าบนอ่าหลายกว่าหลักสิบครับ
เออเป็นหลักหน่วยหลายก็หลักสิบแต่กลับเอาแน่ๆคือกลับเอา
เอาพอ พอจับให้ซ้ำนี่บ่ครับ
เออพอซื้อแล้วครับนี่เนาะแต่พอมันมันโดยมากบ่บ่อยากซื้อหลายกูนะ
ครับ
คือเขากับเขาว่าเขากันแล้วไปเพราะงั้นก็ซื้อกันว่าจะซื้อหกสามกันนะแล้วบ่ซื้อดอกมันไปซื้อเจ็ดสองกับสามกับสามเจ็ดเท่านั้น
ครับ <laughs> เอาพ่อ
ล่าง
ลูกถามแน่ว่าเลขเลขติดบนติดล่างพ่อนี่มันมัน
ล่าง
ตามตามที่ปีกายหรือว่าปีนี้มันมันเคยกอดข้อกันบ่ครับ
เออลางลางลืมกันบ่ว่าสิสิลืมบอกเนาะลางนี่กันกันมันกันมันออกน้ำกันคือมันจะออกตรงเลยเด้อเก่ามาเชื่อมันออกตรงไปเลยมันสิบ่กลับนะ
ครับ ออกเลี่ยงนี่เลยบ่พ่อ
เออออกออกเลี้ยงไปเลยกันออก
อืมออก
ต้องมันเป็นอันสามหางสิก็ได้แต่ว่ามันจะเป็นสามหาไปเลยมันสิบ่เป็นหาสามไหม
โอ้ถ้าพอเลี่ยงเลขนี่มันสิเลี่ยงตามนี่เลย
เออเลขเลขกันมันออกน้ำกันเลขลางนี่มันสิออกสมมติว่าสิเป็นสองสี่สิ
ครับผมสามสี่สามห้า
มันจะบ่เป็นสี่สองนั่นเถอะมันจะบ่เป็นสี่สองเนี่ย
ครับ
การมันเคยออกน้ำกันมา
เคยออกอยืนบ่ครับผม
เออแต่ว่าบนตัวบนนี่เคยออกน้ำกันนี่จังออกปีนไปปีนมา
สลับได้
เออแต่ว่าบ่ใครออกน้ำกันคือตามตามแนมเบิ่งออกน้ำกันเป็นจัน
ครับผม
ล่างกันกันกันเฮาสิประกบคู่กันคนประกบล่างมาตรงๆสิกันเพิ่นเฮ็ดสามสองสิก็เอาซื้อเอาซื้อสองสามเลย
ครับ เลขสิบ่บ่กลับเลยครับผมเรียงตามเลขเลย ถ้าเลขล่างบนนี่ถ้าออกนำกันจะมีสลับอยู่ครับผมสามแปดสองนี่
อืม เออ
เอาลองเบิ่งครับผม เพราะว่าก็เลขเลขล่างก็น่าสนใจอยู่ครับพ่อ
อันตามตามผ่านมาแล้วน่าสนใจแต่พ่อพอว่าอยากให้ไปจับเบิ่งประกบเบิ่งนะ
ครับ
มันบ่ผิดแต่มันมันมีผิดเที่ยวเลขบนผิดเที่ยวหนึ่งมันเที่ยวออกซีซีบ่เลขล่างนี่เที่ยวออกซีซีถ้าถ้าโดนนะเนี่ยตอนนั้นปีปีผ่านมาได้ผิดทีเดียว
นี่ ครับ ครับแม่นแม่น ครับ เลขเบิ้ล
อืมเลขเลขบนจังบ่ผิดเลย
นอกนั้นก็ถูกตลอด
แต่ว่าข้อสำคัญว่าเขาจับคู่ถือเขาว่านะ
ครับ เอานี่ครับพี่น้องลอง เบิ่งเป็นข้อมูลก่อนเด้อครับผม
เออเอาไปเป็นข้อมูลกันเยอะๆเธอไม่เสียมันเด้อ
ครับ ครับ
เพราะว่าขันแรกเขาเบิ่งกันไปก่อน
แม่นครับผม
เออ
ก็อีกหลายงวดอยู่ครับพี่น้องสู้กันต่อครับผม นี่ลองเบิ่ง
แมนแมนแมน
ครับ <laughs> ครับ เอา
ความอยากเนาะเก้ามาเชียร์
ก็ คำแม่นอยู่พ่อครับผม
เออ
ลองเบิ่งครับพ่องวดนี้ ครับ พ่อเซียนนอนนานะครับผมหรือว่าคนนอนนานี่เด้อครับผม
เออ
ครับ เอาเก่ามาเชียร์กะสิ รบกวนเวลาพักผ่อนพอทำนี้เด้อครับผม ครับ
อ่าโชคดีนอนหลับฝันดี
ครับพ่อ ขอบพระคุณพ่อครับผม สวัสดีครับ
ครับ
เอาครับพี่น้องครับผมก็ อยากบอกน้ำพรหลายๆอยู่ครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวจังค่อยมาคุยกันเรื่อยๆครับผมครับมาฟังไปน้ำกันครับผมพอก็ถือว่ามีที่เด็ดอยู่ครับผม ครับฟังจากอ่า การ วิเคราะห์หรือว่าประวัติเทนที่ผ่านมาครับพี่น้องเนาะ เลขเพิ่นก็งามอยู่เด้อครับผมเลขติดบนสามแปดสองครับผมครับส่วนมากจะไปหลักสิบครับ เลขติดล่างสอง สาม สี่ ห้าครับผมส่วนมากจะเป็นหลักหน่วยบางเทีก็กอดข้อกันมาแต่กอดข้อกันมาสิตรงๆเลยนะครับผมสอง สาม สี่ ห้า แต่ว่าพอก็จับคู่ให้บนหางเดียวล่างหางเดียวครับผม บนห้าสองครับล่างหกสองครับผมกลับด้วย ครับนี่ ลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะเปิดตัวครับพอคนนอนนาครับผมครับถ่ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผม ครับถูกหวยแล้วเงินไปน้ำกันครับพี่น้องเนาะแนวทางดีๆเด็ดๆดังๆก็จะมานำเสนอสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ